ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เรื่องที่สำคัญมากที่สุดของพี่น้องประชาชนก็คงจะเป็นเรื่องของการปรับเกณฑ์การเยียวยาครับซึ่งคณะรัฐมนตรีนั้นก็เห็นชอบในหลักการนี้นะครับโดยหลักการครับที่ผ่านมาจะกำหนดเป็นกรอบนะครับเช่น ห้าพัน เจ็ดพัน และก็ เก้าพัน บาทที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับเห็นว่าพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยในทุกรูปแบบมีหลากหลายจังหวัดนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะเชียงใหม่และเชียงรายมีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศซึ่งพี่น้องประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในเกณฑ์เดียวนะครับก็คือ เก้าพัน บาทเลยไม่มีประเภทแบบ ห้าพัน เจ็ดพัน ก็จะรวมไปที่ เก้าพัน บาทเลยนะครับก็ขอให้ท่านได้ติดตามตรวจสอบจากจังหวัดของท่านและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขอรับเงินเยียวยาครอบครัวละ เก้าพัน บาทอันนี้ไม่รวมถึงกรณีที่บ้านพังทั้งหลัง สองแสนสามหมื่น นะครับไม่รวมการบาดเจ็บล้มตายและพืชผลทางการเกษตรครับก็ขอให้ท่านได้ติดต่อกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ